คือที่พี่อ้อมเคยได้โชคลาภเวลาไปขอปู่ท่านเนี่ยเคยได้ติดติดกันประมาณกี่งวดครับพี่อ้อม
ติดติดกันแปดงวด
แปดงวด
แปดงวดก็คือสี่เดือนติด
โอ้ โอ
แล้วก็อาจ้จะเว้นไปเดือนสองเดือนถ้าไม่ปฏิบัติก็จะไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
หายเลยค่ะ
ครับ
ถ้าไม่สวดมนต์ไม่ปฏิบัติไม่ละหายเลย
ครับ
แต่ถ้ากลับมาทำก็คือก็จะได้อีก
อ๋อ สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่อาสมโรคยานะครับจะมาตามแนวทางของพี่สุทธิดานะครับท่านผู้ชมเนาะมีโชคมีลาภมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับวันนี้ก็ได้เดินทางมาเจอกันที่อาสมโรคยานะครับยังไงท่านผู้ชมได้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมพูดคุยกับคุณพี่พร้อมๆกันเลยนะครับ
บารมีไม่เกิดทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ศรัทธา
อ๋อ ครับ
เราเชื่อมั่น
ครับ
เราเชื่อมั่นในองค์ปู่นาคราช
ครับ
นาคราชทุกตระกูล เราต้องศรัทธา ถ้าไม่มีความศรัทธาไปตามคนอื่นเขาไม่ได้ค่ะ คุณต้องศรัทธาด้วยใจคุณเอง
อืม ครับ
สิ่งทุกอย่าง
ก็คือหลังจากที่เราศรัทธาในปู่ในตัวปู่ท่านแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็จะให้โชคลาภใช่ไหมครับ
ขอได้ทุกองค์ ถ้าศรัทธาคือขอองค์ไหนองค์นั้นก็ให้แต่เราต้องมีศรัทธาแล้วควบคู่กับการปฏิบัติ
อ๋อ ครับผม ครับ
สวดมนต์ทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล แล้วก็ขอขมากรรม
ครับ
เพราะว่าตรงเนี้ยเราทำเราได้ใช่ไหมคะ
ครับ
เรากินข้าวคนอื่นไม่อิ่ม
ครับ
เรากินเราอิ่ม
ค่ะ
อ๋อ
เราทำเราได้ เพราะฉะนั้นคือต้องมีศรัทธา มีความเชื่อมั่น แล้วก็มีการปฏิบัติด้วย
ครับ ครับ
มันต้องควบคู่กันไป ถ้าคุณไม่ทำเลย
อ๋อ
คุณขออย่างเดียว
ครับ
ไม่มีใครให้คุณ
อ๋อครับผม
ใช่ไหม เหมือนคุณไปขอเงินอยู่ๆ คุณเดินไปขอเนี่ย
ครับ
คุณไม่ได้ทำอะไรให้เขา เขาให้คุณไหม ไม่ให้
อืมครับผม
อันดับแรกคือคุณต้องศรัทธาศรัทธาขอได้ทุกพระองค์
ครับ ครับ
ขอองค์ไหนองค์นั้นก็ให้
อ๋อ
ค่ะ
ครับก็คือพี่อ้อมนี่เคยขอโชคลาภกับปู่ท่านเนี่ยแล้วเคยได้ได้รางวัลใหญ่ถูกไหมครับพี่อ้อม
ก็คือมีโชคลาภจากทางด้านหลายๆอย่าง
ครับ
รวมทั้งโชคลาภทางการถูกรางวัลด้วย
อ๋อ
แล้วก็มีทางอื่นที่ได้มาคือได้มาโดยไม่คาดคิด
ค่ะ
ครับ
หลายๆอย่างที่เป็นลาภลอย เป็นจากการเป็นนายหน้าจากอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
คือเหมือนปู่ให้คือเขาให้เรื่อยๆ มันอยู่ที่เราปฏิบัติ
ครับ
ถ้าเราปฏิบัติน้อยเราก็ได้น้อย
ครับ
ถ้าเราเพิ่มการปฏิบัติ เราก็จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้วตัวพี่อ้อมเองก็คือเป็นกู้ภัยด้วย เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพด้วย
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็คือให้การช่วยเหลือทั้งเพื่อนมนุษย์ทั้งสัตว์ทั้งวิญญาณอะไรเงี้ยค่ะ
ผม ครับ
หลายๆอย่างรวมกันประกอบกันมันก็เลยทำให้เราได้ตรงนี้
อืม ครับ ครับ
มันก็เห็นผลไว
ครับ
ค่ะ ถ้าคือก่อนที่เราจะขอคนอื่น เราต้องให้ก่อน
ครับผม
เราต้องมีการให้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน
อ๋อ ครับผม ก่อนจะเป็นผู้รับต้องเป็นผู้ให้ แบบนี้ใช่ไหมครับพี่อ้อม
ต้องเป็นผู้ให้ก่อนด้วย
อืม ครับผม แล้วทีนี้ขออนุญาตถามพี่อ้อมหน่อยครับ ก็คือที่พี่อ้อมเคยได้โชคลาภเวลาไปขอปู่ท่านเนี่ย เคยได้ติด ๆ กันประมาณกี่งวดครับพี่อ้อม
ติดติดกันแปดงวด
แปด งวด
แปดงวดก็คือสี่เดือนติด
อ๋อ
แล้วก็อาจจะเว้นไปเดือนสองเดือนถ้าไม่ปฏิบัติก็จะไม่ได้
อ๋อครับ ครับ ครับ
หายเลยค่ะ
ครับ
ถ้าไม่สวดมนต์ไม่ปฏิบัติไม่ละหายเลยแต่ถ้ากลับมาทำก็คือก็จะได้
ครับ อ๋อ ครับ ครับผม ก็คือ
เพราะหลักๆพี่อ้อมเองมีรายได้จากโชคลาภ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีโชคลาภที่เป็นรายวันด้วย
ครับ
อันนี้ไม่ได้ชี้แนะหรือแนะแนวทางให้ไปในการพนันหรืออะไรนะคะแต่คือพูดให้ฟังว่าก็มีบ้าง
ครับผม ครับ
นิดๆหน่อยๆ คือไม่ได้เป็นจำนวนเยอะ แต่คือได้วันหนึ่งห้าบาทสิบบาทก็ได้
อ๋อ อ๋อ ครับผมก็
คือท่านไม่ได้ให้เยอะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเกิดจากการที่เราถือศีล เราปฏิบัติ
เราปฏิบัติเรามีศรัทธาด้วยค่ะ
อืม ครับ ก็คือพี่อ้อมทำงานเกี่ยวกับจิตอาสาพวกนี้ จะเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วพี่อ้อมนี่เคย เคยเห็นใช่ไหมครับ?
ก็คือเห็นเป็นเรื่องปกติคือ
อ๋อ
มีคือเหมือนมีตาที่สามมีจิตสัมผัส
อ๋อ ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างรู้ล่วงหน้าหมด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในครอบครัว
ครับ
สามีจะโดนรถชน ลูกจะขับรถไปชนเขา
ครับ
ตัวเองจะเกิดอุบัติเหตุ คนในบ้านหรืออะไรที่จะเกิดเหตุรู้ล่วงหน้าทุกอย่าง
อ๋อครับผม
รู้ล่วงหน้าทุกอย่าง
มันจะเป็นญาณของเราเลย
คือบางทีก็มีเจ้าที่เจ้าทางหรือมีอะไรมากระซิบบอก
ครับ
คือจะมีคนมาบอกให้เตรียมการล่วงหน้า
ครับ
ค่ะ
อ๋อ ครับผม
คือรู้ล่วงหน้าหมดว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ ครับผม อืม
ตอนนี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้เกิดมาแล้ว เหลืออย่างเดียวที่คือทางอาจารย์สัจธรรมของอาจารย์ไต คือให้คำทำนายไว้รหัสชีวิต ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ก็คือ จะได้เป็นประธานมูลนิธิ
อ๋อ
ค่ะมีมีคำทำนายไว้
ครับ
ก็คือสิ่งเนี้ยยังมาไม่ถึง
ครับ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างได้รถได้บ้านได้เงิน ได้หน้าที่การงานมาหมดแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ ครับผมหมายถึงกับตัวของคุณพี่ใช่ไหมครับ?
อ่า ตัวพี่อ้อมเอง
เออ
คือทุกอย่างที่รู้ สามีจะโดนรถชน คือชะตาเขาตาย แต่เราแก้ให้เป็นแค่บาดเจ็บคู่กรณีตาย
ครับ ครับ
ตอนนี้บวชเป็นพระ
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะได้บ้านได้รถได้ที่ได้เงิน ทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วเหลือมูลนิธิอย่างเดียวที่ยังไม่ได้
อ๋อ ครับผม เนาะ
คือเราเรารู้หมดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ ครับผม ก็คือพี่อ้อมเออพี่อ้อมมีเซนส์
เหมือนมีเซนส์เนาะ ค่ะ
แล้วก็พี่อ้อมอีกฉายาหนึ่งเรียกว่าอะไรนะครับ?
ธิดาพญายม
ธิดาพญายม
ค่ะ ก็คือเหมือนสื่อจิตสื่อวิญญาณ
อ๋อ เหมือนสื่อกับเขาได้เลย
สื่อกับเขาได้ถ้าเขาเปิดมาก่อนเขาเดินมาคุยมาหาเราเนี่ย
อืม ครับ
เราสามารถคุยกับเขาได้เลย
ครับ
คือไม่ว่าอะไรก็ตาม ระดับชั้นไหนก็ตาม
ครับ
ที่เขาสื่อกับเรา คือเราสามารถคุยได้
ครับ อืม ครับผม ระดับชั้นจะเป็นเทพ หรือว่าเป็นผีสาง อะไรอย่างงี้ ได้หมดเลยใช่ไหมครับ?
ได้หมดค่ะ สามารถคุยได้ก็คือเหมือนบางครั้งเขามาขอความช่วยเหลือแล้วเขาก็แลกกับเรา
อ้อ ครับ ครับ ครับ
ให้เราแลกกันกับการที่เราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา
ครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นมาตั้งแต่อายุสิบห้า
อืม อ๋อ สิบห้า
ค่ะ
กี่ กี่ รวมกันแล้วกี่ กี่ปีได้ครับผมพี่
ตอนนี้สี่สิบเก้าแล้วค่ะ
โอ
ก็ตก้ประมาณเกือบสามสิบปีสามสิบ
สามสิบกว่าปีนะครับผมสามสิบสี่
ค่ะ
ปีประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
เออ นะครับ แล้วขออนุญาตถามพี่อ้อมนะครับว่า ที่เดินทางมาอาสมอโรคยาในวันเนี้ย พี่อ้อมตั้งใจจะมาทำอะไรครับ?
จริงๆไม่ได้ตั้งใจมาทำอะไรคือมันเป็นวันหยุด
ครับ
ตอนนี้คือพี่อ้อมบังเอิญฟลุกได้มาเป็นครูอยู่ที่โคราช
อ๋อ
ค่ะ เพิ่งเพิ่งได้รับการแต่งตั้ง
ครับ
เป็นของเอกชน
อ๋อ
ก็เลยหยุดงานก็เลยมาเที่ยวหาอาจารย์ค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้มาเจอหลายๆคนที่มา
อ๋อ อา ครับผม พอดีแอดมินน่าจะบุญสัมพันธ์กับพี่อ้อมอยู่ โทรมาวันที่พี่อ้อมมาพอดีเลย ปกติไม่คิดที่จะมานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม ก็เลยมาเจอพี่อ้อมพอดีน่ะ น่าจะมีบุญสัมพันธ์กันเนาะ
ก็พอมาถึงปุ๊บคือครูเบนก็บอกว่าเดี๋ยวน้องๆจะเข้ามานะ
ครับ
ก็บอกอะไรจะตรงกันขนาดนี้
เออครับ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่พี่อ้อมเชื่อก็คือในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญ
ครับ
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนเป็นอะไรที่เราได้พบกัน
ครับ
คือมันต้องมีบุญมีกรรมที่สัมพันธ์ ไม่มีในโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ
อืม ครับผม
การได้เจอกันไม่ใช่สิ่งบังเอิญ
ครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุญเก่าหรือกรรมเก่านั่นคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องมาเจอกัน
ครับผม อ๋อ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่แอดมินกับพี่อ้อมได้มาเจอกันในวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผม ก็เมื่อกี้พี่อ้อมได้รำถวายให้กับปู่ท่านไปแล้ว รวม ๆ ประมาณ สาม เพลง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ได้จุดธูปขอโชคลาภปู่ท่านไปอีกนะครับ แต่ แต่เดิมทีที่พี่อ้อมเคยแบบมีโชคมีลาภหลาย ๆ งวดติดเนี่ย ส่วนใหญ่ปู่ท่านมาให้ในลักษณะไหนครับพี่อ้อม?
บางครั้งคือที่เดินไปไปไหว้จะได้ยินเสียงกระซิบเลยค่ะ
ครับ
อย่างหลวงพ่อปลดหนี้ที่วัดพระธาตุวายโยฉะเชิงเทราเดินเข้าไปตรงหน้าท่านท่านจะบอกเลย
อ๋อ
ท่านจะบอกเป็นเลขออกมาเลยค่ะ
บอก ถ้า ส บอกสอม สาม ตัวก็ถูก สาม ตัวเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ บางครั้งอ่ะ ท่านบอกมีรอบนึงท่านบอกว่าห้าเก้าสามแล้วคือท่านบอกสามงวด
ครับ
อ่า แล้วมันก็สลับออกเคยบอกท่าน หลวงพ่อทำไมมีแต่เลขเดิมๆแล้วไม่ซื้อออกตรงค่ะห้าเก้าสาม
ครับ อื
ค่ะ
ม ครับผม
ท่านจะให้อย่างนั้นเลย อย่างคือหลาย ๆ ที่ที่ไปถ้าเขาเปิดเขาจะกระซิบบอก
ครับ
เขาจะกระซิบบอกแบบนั้น ไม่ส่วนมากไม่เคยฝัน
ครับผม
ค่ะ จะเป็นเหมือนคือเขาสื่อเขาบอกเขาชี้ให้ดูเลยอะไรประมาณนั้น
เออ ครับผมเหมือนแบบมีเซนส์ มีญาณสัมผัสกับเทพองค์นั้นได้
ใช่ค่ะเหมือนท่านบอกเลย
เออ ครับผม แล้วเวลาพี่อ้อมถูกเนี่ย ส่วนใหญ่จะถูกเป็น สาม ตัว แล้วก็ สอง ตัว อย่างงี้ใช่ไหมครับพี่อ้อม?
ส่วนมากจะเป็นสามตัวล่าง แล้วก็สองตัวล่างสองตัวบน
อ๋อ
ถ้าเป็นสามตัวบน ไม่ค่อยถูกเยอะค่ะ ห้าบาทสิบบาท
อืม
บางทีบาทหนึ่งก็ยังถูก
อ๋อ แต่ก็ถูกเนาะเออ
ใช่ถูกคือท่านไม่ได้ให้เยอะ
แต่ก็ถือว่าถูก ครับ
ท่านให้เหมือนไม่ให้เราโลภแต่ให้เพื่อเราเราหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองได้
ครับ
คนที่มาทางสายนี้ถามว่ารวยไหมไม่รวยค่ะ เงินได้มาหมด
ครับ
ได้มาเป็นล้านก็หมดค่ะ ทุกวันนี้หมด
อ๋อ
คือมันต้องเป็นในทางช่วยเหลือคนในทางนู่นนี่นั่นนู่น
ครับ
มันไปหมดมันไม่มีอยู่กับตัว ถามว่า
ครับ
ค่ะ
มีเงินเก็บไหมไม่มี
ครับ
คือท่านให้มาออกไปให้มาออกไป
ครับ
ท่านเหมือนชะตาคนที่มาเป็นอย่างเงี้ย ไม่มีเงินเก็บนะ
ครับ
อ่า คือเหมือนเงินร้อน
ครับ
เข้ามาออกไปเข้ามาออกไปแต่ถามว่าอดไหมไม่อดค่ะ
ครับผม แต่ว่าแอดมินคิดว่าถึงเวลาแล้วเนาะ ที่ว่าพี่อ้อมมาเจอกับแอดมินในวันนี้
ค่ะ
คิดว่าท่านผู้ชมทางช่องนี้จะต้องมีโชคมีลาภกับพี่อ้อมอย่างแน่นอนนะครับ พี่อ้อมจุดเลขธูปเอาไว้แล้วนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่ว่า
เป็นเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
เอ่อให้ไว้เป็นแนวทางอา
เป็นแค่แนวทางค่ะ ก็คือเล่นได้ให้พอสมควร
ครับผม
อย่าทุ่มจนเกินไป เพราะว่าคือทุกคนในร้อยคนไม่ได้มีคนโชคดีไปทุกคน
ครับผม
มันอยู่ที่บุญกรรมสัมพันธ์ของแต่ละคนด้วย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นก็คือเอาแค่พอที่เราจ่ายไหว
ครับ
อย่างนี้ดีกว่าเนาะเอาที่เท่าที่พอเราจ่ายไหว
ครับผม ครับ
สมมติว่าถ้าเราไม่โดนอ่ะเราก็ยังมีพอที่จะหมุนต่อไปได้อะไรประมาณนั้น
ครับ
เพราะไม่แนะนำให้ทุ่ม
ครับผม
ค่ะเหมือนกันทางนี้คือเกินสามสิบบาทไปแล้วไม่เคยโดน
อ๋
อืม
จะโดนแค่น้อยๆ
อ ครับผม เหมือนท่านจะให้มี ช เรามีโชคมีลาภในแค่นี้
ท่านให้เหมือนให้เราหมุนเวียนทำบุญไปประมาณนั้นค่ะเข้า
ครับ
ค่ะ
มาออกไปอย่างที่พี่บอกพี่เข้าเป็นล้านพี่ก็ออกเป็นล้าน
ผม
อืม
คนมันมีทางต้องให้ออกค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ท่านไม่ให้อด ไม่ให้ขาดมือเท่านั้นเอง
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตถามเนาะ
อืม
แล้ว
เออ
สำหรับงวดนี้คุณพี่ได้ มีได้ยินเสียงกระซิบบ้างไหมคะ?
ยังไม่ได้ยินเลย
อ๋ออ๋อ
อ๋อค่ะ
เมื่อกี้ที่ อั่น พี่อ้อมไหว้กับปู่ท่านนี่ ปู่ท่านไม่ได้บอกอะไรเลย
แต่ว่าเอ่อ ทะเบียนรถที่พี่มาหนึ่งสองเจ็ดลอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ตัดดู
เจ็ด
เจ็ด
ค่ะ เพราะว่าคันนี้ออกบ่อยมาก
อ๋อ ครับ
เป็นรถที่นำโชคแล้วก็ไปทั่วประเทศ
ค่ะ
คือเป็นรถที่พาพาสายบุญทั่วประเทศ
ครับ
เรามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเราไปทำบุญทั่วประเทศ
ครับ
มอเตอร์ไซค์คันนี้ไปทุกจังหวัดเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทย
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะไปล้างป่าช้าไปทำบุญไปอะไร เราจะมีมอเตอร์ไซค์คันนี้
อืมครับ ครับผม ก็คืองานล้างป่าช้า งานบุญ งานอะไรต่าง ๆ นี่พี่อ้อมไปมาหมดแล้ว
ไปมาหมดค่ะ
อืมครับผม
ที่ผ่านมาที่โคราชเมื่อไม่กี่เดือนนี้ก็คือล้างป่าช้าโคราช
ครับครับผม
ก็มาอยู่ค่ะ
อืม
อ่า
แล้ว แล้วชื่อธิดาพญายมนี่ อันนี้ใครเป็นคนตั้งให้ครับพี่อ้อม
ธิดาพญายมก็คือสื่อจากจิต
ครับ
เพราะว่าคือตัวเราอ่ะเป็นปางหนึ่งเป็นธิดาของพญายม คือเป็นลูกสาวพญายม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือเราสามารถคุยกับผีสื่อกับผีควบคุมผีได้
ครับ ครับ
ในระดับหนึ่ง
ครับ
คือวิญญาณร้ายหรืออะไรประมาณนั้นเราสามารถที่แบบคุยกับเขาเหมือนปรับทัศนคติได้
ครับ
คือ บางทีเขามาแบบไม่ดีหรือเขาอาฆาตอะไรเราก็คือเหมือนเป็นการคุยเป็นการแบบบอกเขาว่าเอออย่างเงี้ยมันไม่ดีมันก็ทำให้คุณยิ่งบาปหนักยิ่งอะไรประมาณนั้นเนี่ย
อ๋
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นชื่อของธิดาพญายม
อ ครับผม
เพราะนั้นถ้าไปที่ไหนเหมือนประมาณผีแตกที่นั่น
อื
แล้วก็คือเวลาเราเดินไปทุกคนจะเห็นผีตามคนที่มีจิต
มครับ อ๋อ
อืม
สัมผัสมีอะไรคือ
ครับ
บนกล่องรถอะบางทีสิบล้อปาดหน้าแล้วเขาชี้ทำไมให้เด็กนั่งบนกล่องแต่ก็ตกลงมาตายหรอกอะไรประมาณนั้นคือเขาเห็นเลยค่ะ
อ้อ อ๋อก็เห็นเด็กอยู่กับ
เขาเห็นมี
เออ
เด็กมีคนแก่มีอะไรตามเราตลอด
ครับผม
มันก็เลยเป็นฉายาของเราเพราะว่าคือเราเกี่ยวข้องกับผีเพราะนั้นเขาจะตามเราตลอด
ครับผม ก็คือว่ามีเซนส์ แล้วก็จะเห็น แล้วก็จะสื่อสารกับภูตผีปีศาจได้
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ประมาณนั้น
อืม ครับ ก็ถือว่าเป็นบุญนะ คนที่จะเป็นในลักษณะนี้ได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่ ๆ ใครก็จะมาเป็นได้
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็คือพี่ พี่อ้อมนี่เป็นมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ถูกไหมครับ?
ใช่แต่จริงๆน่าจะมีมาแต่ของเก่าเพราะสิ่งที่รู้ก็คือเหมือนเมื่อก่อนในอดีตชาติเราน่าจะอยู่ข้างบนแล้วมีความ
อ๋อ
ค่ะ
เหมือนเขาเรียกว่ากวนตีนเขาก็เลยถีบลงมาแล้วตอนที่เขาถีบลงมาเขาไม่ได้เอาของเก่าไม่เอาพลังเก่าของเราคืนเราก็เลยคือมีติดมา
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ติดมาตรงนี้
ครับผม ก็เป็น อาจจะเป็นไปได้เนาะ
ค่ะ
ใช่
นะครับ ก็คือทุกคนที่เป็นองค์เทพ เป็นญาณปู่ท่านเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
เออ ก็คือเหมือนจะแบบ
แต่ว่ามากน้อยสัมผัสได้มากได้น้อยก็แล้วแต่เขาเรียกอะไรแต่กรรมแต่บุญแต่บารมีที่สั่งสมมาของแต่ละคน
ครับ
บางคนเขาก็จะเห็นด้วยตาเนื้อเลยสัมผัสด้วยอะไรเลยอย่างนี้แต่คือตัวพี่เองคือไม่เต็มที่แต่คือ
ค่ะ
ครับ
ใช้จิตสัมผัสมากกว่า
อ๋อ
มากกว่าการที่เห็นเป็นรูปร่างตัวตนอะไรประมาณนั้น
ครับผม ก็คือจะเป็นจิตสัมผัสมากกว่า
จิตสัมผัสก็ได้ยิน
อืม
เห็นก็คือเป็นแค่เงารู้ว่าอันนี้คืออะไรลักษณะนี้คือเทพคือผีคืออะไรแต่ไม่ได้เห็นเป็นหน้าตาเห็นด้วยตาเนื้อประมาณนั้นแต่บางคนเขาเห็นด้วยตาเนื้อ
ครับ ครับผม อ้อ
ใช่
ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็สุดแล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนเนาะ
ใช่ค่ะแล้วแต่บุญกรรมแล้วก็การปฏิบัติเพิ่มของแต่ละคนด้วย
นะครับผม ครับ
ถ้ายิ่งปฏิบัติมากก็คือเราก็จะยิ่งเห็นชัดสัมผัสได้ชัดเจนขึ้น
ครับ
แต่พี่คือพี่ไม่อยากเห็นอะไรมากมายขนาดนั้นก็เลยเหมือนแบบลดละการปฏิบัติลงไปบ้าง
ครับผม
ค่ะ
ก็ถือว่าพี่อ้อมนี่เป็นอีกท่านหนึ่งเลยเนาะที่แบบมีบุญเยอะ เพราะว่าไปไหนมาไหนนี่ก็จะไปล้างป่าช้า หรือว่างานเกี่ยวกับมูลนิธินี่พี่อ้อมก็ทำมานานแล้ว
ค่ะทำมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น
อืม นะครับผม เขา เห็นเขาพูดกันนะครับว่า ทำงานในลักษณะนี้เนี่ยจะได้บุญเยอะมากเลย
ใช่ค่ะเพราะพวกเราเป็นเขาเรียกอะไรการปลดปล่อยวิญญาณอย่างล้างป่าช้าคือคนที่ตายคือไร้ญาติหรืออาจจะมีญาติแต่ว่าไม่มีบัตรประชาชนติดต่อนำศพไปบำเพ็ญกุศลไม่ได้
ครับ ครับ
ก็ต้องไปฝังไว้เมื่อถึงเวลาที่ป่าช้าเต็มก็ต้องเอามาสะสางเอามาชำระล้างเพื่อส่งดวงวิญญาณเขาไปเกิดไปผุดไปเกิด
ครับ ครับ
แล้วก็เพื่อให้สถานที่ในป่าช้าว่างเพื่อรองรับศพไร้ญาติศพใหม่ๆลงมา
ครับ
ค่ะเราก็ทำการชำระล้างทำความสะอาดแล้วก็ส่งดวงวิญญาณเขาเพื่อ
อืม
ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี
อืมครับครับ
ก็คือเป็นการทำบุญ
ครับ
อุทิศส่วนกุศลเพราะดวงวิญญาณพอเขาตายไม่มีใครทำบุญให้ไม่มีใครรู้ว่าเขาตายใช่ไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็กลุ่มคนที่จัดล้างป่าช้าคือมาทำบุญอุทิศเพื่อส่งดวงวิญญาณให้เขาได้รับกุศลก่อนที่เขาจะขึ้นไป
อืม ครับผม ครับ
สู่ภพภูมิต่อไป
อืมเนาะก็อนุโมทนาสาธุเนาะกับคุณพี่ด้วยนะครับผมจนมาถึงจนอายุขนาดนี้เนาะก็คือว่าทำมานานพอสมควรเลย
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ
นะครับ
ยี่สิบกว่าปี
อืมครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วเนาะที่แอดมินได้มาเจอกับคุณพี่ในวันนี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเลขธูปที่คุณพี่จุดเอาไว้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับยังไงก็ขอ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะงวดนี้ขอให้ทุกัคนโชคดี
ขอบคุณมากๆคร บ
ค่ะ
ให้มีความสุขความ
ครับขอบคุณครับ
สาธุ
เจริญนะคะทำอะไรก็ขอให้สมหวังแล้วก็อย่าลืมทำบุญสวดมนต์ที่ส่วนกุศลด้วยนะคะเนื่องในวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชานะคะใครที่
ครับ อืมครับ
ไม่มีโอกาสได้ไปวัดสวดที่บ้านก็ได้นะคะห้านาทีสิบนาทีไม่จำเป็นต้องไปวัด
ครับ ครับผม
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
ค่ะ
คร
โชคดีมีคัวามสุขค่
บขอบคุณครับขอบคุณค
ค่ะขอบคุณค่
ะ
รับขอบคุณครับ
ะ
นะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะนะครับอันนี้เป็นที่พี่จุดขอปู่อนันต์นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไม่ชัดเนาะ
มองไม่ค่อยชัดแต่ว่าตัวหนึ่งตัวแรกกับตัวที่สองจะเป็นเลขสามเก้านะครับตัวที่สามมันจะเป็นเลขหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะเป็นเลขเจ็ดเนาะนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของธิดาพญายมนะครับท่านผู้ชมเนาะเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับยังไงก็ขอท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ